สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยเราไทยและฮานอยนะครับพบกันได้ทุกวันนะครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะเมื่อวานเป็นยังไงเมื่อวานนี้อืม เด่นเดินดีสามตัวเกือบแตกฮานอยช่วงนี้เดินดีนะครับใครที่ติดตามก็น่าจะโอเคเนาะ สำหรับสามแถววันนี้นะครับแถวแรกครับปกติครับห้าหกมากับหนึ่งสองเจ็ดเก้า แถวที่สองนะครับพิเศษครับสี่ห้ามากับศูนย์สองแปดเก้าแล้วก็แถวที่สาม วี ไอ พี หนึ่งเก้ามากับศูนย์สองหกเจ็ดรวมเด่นสามแถว ดึงนะครับวันนี้ เอ่อห้า ห้ากับสี่ห้ากับหกเหรออ่ะไปห้าหกครับผม มากับนะครับมีชนคือสอง สองเจ็ดศูนย์เก้านะครับ ห้ามาห้าหกครับห้าสอง ห้าเจ็ดนะครับห้าศูนย์ห้าเก้านะ เอ่อหกมาหกสองครับ หกเจ็ดหกศูนย์หกเก้าเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษออกสี่หกเจ็ด ใช่ไหมแล้วฮานอยปกติออกสี่ก็ออกฮานอยพิเศษออกสี่เก้าเจ็ดนะครับ อันนี้เราก็ฮานอยปกติออกสี่หกเจ็ดเนาะ หลักร้อยนะครับ หนึ่งครับ หนึ่งห้าหกนะครับหนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้าทำไมไม่เป็นสี่เก้า หนึ่งหกสองนะครับหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกศูนย์แล้วก็หนึ่งหกเก้า เน้นนะครับผม เน้นไปที่นะ ห้าสองนะครับห้าเก้าหกสองครับหกเก้า หนึ่งห้าสองนะครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกสอง หนึ่งหกเก้านะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย วันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็ขอให้โชคดีวันนี้ขอให้สามตัวแตกนะหรือว่าใครที่ซื้อลอตเตอรี่นะครับวันนี้รางวัลที่หนึ่งนะขอให้โชคดีครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกสามตัวตรงถูกสองตัวบนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยไหนที่ คุณหวังไว้ก็ขอให้โชคดีตามที่หวังครับโชคดีครับ